สวัสดี สวัสดี player RUST ทั้งหลายนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ C Main อีกแล้ว แต่ wipe เนี่ยเป็น full wipe และเป็น wipe ที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยอีกเช่นเคย เพราะว่า step การไม่ฟาร์มตั้งแต่ สมัยสุโขทัยจนมาสมัยตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ step ไม่ฟาร์มแล้วเข้าไปเล่นเป็นไง ไปดูครับ โอ้ยนี่เขาแบบเขามาหาบูปินกันเฉยๆนะ พวกตีใหญ่ก็ทำเป็นบ้านเล็กๆอยู่แถวออยอะไรเงี้ย ผมโคตรอยากได้บ้านตรงออย ไปสร้างบ้านตรงออยดูพี่รักแล้วก็ไปเคาน์เตอร์ออย
มีโอ้ยแสบหู
เกิดแล้ว เกิดแล้ว โอ้ค้างค้างค้างโอ้โห คอมไม่ไหวแล้วมั้งกับรัดเก็บเก็บทีมเนี้ย
แล้วกันนะ ซื้อมันรี ตีสามของวันศุกร์
อุ้ยแหลกทำไม
เอารหัสแตกเข้ามาโดนอยู่ดีพี่
อืม
มันไม่โดนเครื่องหรือเปล่า มันโดนแค่ไอดีหรือเปล่าเฮ้ย นั่นไง โอเค ออกอย่างนี้ชัดกันแถบนี้
ออกแล้ว
ตุ้ม ออกแล้ว โอเค ใส่เลยพี่ step แรกที่ทุกคนต้องมีที่อยากจะเป็นแบบผมหนึ่งเลย เราต้องหา scrap ในบ้านก่อน และเอาไปเรียนสิ่งที่เราต้องการ เช่นกระสุนยา มันเป็นอะไรที่สำคัญมากฮะ และก็ scrap เราห้ามหาเองเด็ดขาดครับ
เราจอยบอยหรือเปล่าอันนี้มันจอยบอยอินเดีย
ไม่ โอ้โห จอยบอยคนไทยเฮียจอยบอยนั้นนะกูจำได้
จอยบอยกัน โอ้ยก็จอยบอยที่มันเล่นซีเมมันเป็นจอยจอยบอยอินเดียไอ้ควาย
แล้วจอยบอย จอยบอยในซีเมนนี่คือจอยบอยอินเดียใช่ไหมล่ะ
เออ
เออ เอยูเมนจอยบอยเอยูเมนเป็นคนมันคนไทย
เออ ไม่จบ
และหลังจากที่เรียนของทำอะไรเสร็จในบ้านแล้วนะฮะ ผมก็เลยขี่ฮอจะไปสร้างบ้านใหม่ที่ desert นะฮะ เอาไว้เล่น PVP อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไปกับไอ้ควายตัวหนึ่งฮะ เด็กข้างใครผมเองไอเนี่ย แต่ว่าเอาไปก็เหมือนไม่เอาไปฮะ ไม่มีประโยชน์เลยเลย
เฮ้ย
บ๊อบไอ้ดอก
ไอ้เหี้ยเต็มนอนบนบ้าน ไม่มันมีป้อมปืน
มีเฮียมันไม่มีกังหัน อ๋อมีซอเซลไหนอะ ไหนมึงอะ
น่ะขอบรางประตูนั่นน่ะ
ไม่เซตเต็ม
มันเข้าไม่ได้อ่ะมันอยู่ข้างในนั่นน่ะ
ไม่มันมีป้อมไหม
ไม่มีหรอกแต่เข้าไปไม่ได้นี่ต้องระเบิดอ่ะ
ไหนวะ
เออ เฮ้ย โอเค เฮ้ย กูบอกว่าเอาไม่ได้มึงก็ยังขับวนอยู่นั่นแหละไอ้ควาย แม่
เอ้ยฐานนี้เดือดจริงพี่รัก
ออก เกมแล้วไอ้สัตว์
ทำไมถึงออกเกม
ไปส่งก่อนก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปรษณีย์
เอามึงตายเหรอ
ปิด
เอ้ากูนึกว่ามึงมากับกู
<laughs> ไป ไปมาละเดี๋ยวมาดึก
สุดไปตั้งบ้านคนเดียวสิวะ
ไอ้บ๊อบตาย โดนยิงร่วงหอ โอ้ผมสร้างใกล้บ้านใหญ่มากเลย อุ้ย โอเค เบนบิซี่ ซิกเลต และพอหลังจากนั้นฮะผมก็ได้หยิบชุดเต็มชุดชุดเต็มเออชุดเต็มไประเบิดรถถัง เทคแบตลี่ ซึ่งมันไม่มีอะไรทำผมก็เลยต้องทำแบบนี้ไงเข้าใจไหมเออแล้วจะให้ผมทำอะไร จะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาสิเออ ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเวลาเป็นเจ้าของเกมมีไฟเหรอ เอ๊ะ
โอ้ยยิงอะไรอ่ะโอ้
ยิงพี่โดน โอ้
โอ้ เฮ้ย ติดลบสิบสามหน้าจอขาวใสสะอาดไร้สิวเลยอะ
โอ้ยและนายสิวด้วยเหรอ Thank you teacher.
ว้าว แล้วข้าวคำ look at this โอ้เชีย โคตรลาบเลยกองนี้ บูมโอ้ อีเหี้ยโอ้ยพวกรอข้าวเลยรอข้าวยืนใกล้รถถังอะ และพอหลังจากนี้นะฮะผมก็แบบอุ๊ย รู้สึกว่าในใจแบบมันยังไงไม่รู้ก็เลยแบบ สักหน่อยวะทำตัวให้มีประโยชน์สักหน่อยแล้วกันก็เลยตัดสินใจไปคาโก้ฮะและการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ ไม่มีอะไรพูดพูดให้ตื่นเต้นเฉยๆ ก็แค่ฟาร์มอะ ยากจัด ลงมาที่จอดลง กูมองไม่เห็นเลยเลย กูมองไม่เห็นดิ กูมืดมากอ่ะไอ้เหี้ยไม่เอาไฟฉายมา ฝากเคลียร์ข้างบนด้วยเด้อ
สุดเหรอ
เกิดเกิดแล้วกอง
ข้ากำลังขึ้นไป
ยิงไม่ทันวะ
ไม่ใช่นู่นนู่นข้างหน้านู่น
ตายหนึ่งถือว่าตายหนึ่ง
มาพี่อย่ายิงอย่าอย่ายิงน้ำแล้วก็บอกตายหนึ่งเถอะผมเลิกเล่นได้แล้ววันเนี้ย
<laughs> เฮ้ยมันไปหน้าเรือมันไปหน้าเรือแล้ว
ไหนไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ มันดำน้ำไปแล้วสิหรือว่าอยู่ใต้ท้องเรือ
หัวแตกหัวแตกหัวแตก ได้ผม
ใต้
ยัง
ผมโดด
ท้องเรือใต้ท้อง
ยังอีกตัว
ผมโดดลงไปเอาได้ผมโดดลงไปเอาเลยมาพี่อย่ายิงอย่าอย่ายิงน้ำแล้วก็บอกตายหนึ่งเถอะผมเลิกเล่นได้แล้ววันเนี้ย
เรือ
เอ้ยเอ้ยรอดึงเรือรับผมด้วย
โอเคโอเค โด
รอดึงเรือรับผมด้วย โดดแล้วเอ้ยโดดจริง
เอาชิบหายแล้ว
สวยแล้วไง
โอเคผมไม่น่ารอด
โอเค
ตายไหมโดดเรือทับตายไหมนะ
ไม่ไม่ไม่ตายพี่ เฮ้ยดึงเรือมารับหน่อย ดึงเรือลงมารับหน่อย
กำลังไปผมไปผมไป
โอเค
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
พี่รักผมบอกแล้วว่าอย่าเล่นไง
เคย
อืม
เอออยากเข้าไปฟิชชิ่งนะผมโดนยิงตายเลย
เออ
แล้วก็สุดท้ายครับไม่มีใครมาเคาน์เตอร์เราเลย ซึ่งแบบ so boring มาก boring นะมันชอบกินไก่แต่ Sutree นั้นชอบกินไก่นะ ไม่เอาเลยผมก็ไม่เถียงแม่งเลยเออเอาทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้
ไอ้เหล็กไอ้เหล็กที่ยังไม่ได้ เผาพูดผิดเหล็กที่ยังไม่
Everything about down and down
โอ้ย
ได้เผาอะ
lot of boy
ใช่ใช่พี่
โอ้ยโอ้ย
ครับ
โอ้โห
เราแลกกับอะไรอะ
เหี้ย
แลกกับตะแคบ
นี่กูกระโดด
บ้านเราเยอะมาก
เอาก็ครับ
ก่อนเลย กระโดดก่อนเลยกู
ก็ไม่เชื่อใจเหรอ You don't believe me เหรอฮะ
ไอ้บิลลี่อยู่หน้าบัตรอะโลมากเลยเมื่อกี้เนี่ย โลโลมากเลย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยตายเลย
ตายไหม ตายเลย
ไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยตายเลย ไอ้เหี้ยตายเลย
และ step เดิมครับ ถ้าบ้านผ้าไม่ทำงาน เราก็ต้องแสวงหาอะไรกับ หมายพรสวรรค์เองครับ อะไรวะ
ต้องข้างหลังมันต้องว่ายน้ำวะต้องบล็อกเนี้ยแหละเนี่ยสี่บล็อกเนี้ยได้อยู่
ทั้งเตียงทั้งกำแพงหายหมด เอานี้นะตรงไหนพี่ลิฟ เนี่ย
ตั้งแต่เลยแถวๆเนี้ย
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะเวลาเวลามันชาร์จมันจะได้ว่ายน้ำลองใส่เราไง
ข้างหลังมันว่ายน้ำอ่ะ เออเออเออ
เลยไปเจอกันหลาด
ตรงนี้แหละ เอาตรงนี้ดีกว่า
ถ้าได้ก็ว่ายน้ำหนีมันอะ
กำแพงไหม
ต้องระวังรูมันอะ
นี่แหละกำแพง
โอ้โหสุริวัฒน์
ไป
ไม่มีเฮียอะไรเลยบ้านแม่ง เอาเอาเอายืน เอ เอฟ เคโดนกูดิ
เฮ้ยสวยสวยสวยพี่ดึงดึงดิดึง เบอร์รี่ยัดแม่งเปิดผูกเบอร์รี่เฮีย
ในตัวมันในตัวมันในตัวมัน
อุ้ยเฮียไปแล้ว
ไปมองเฮียไม่เห็นเลย
อย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ
ในตัวมันในตัวมันเบอร์รี่ในตัวมัน
อย่าช้า
มันเปิดมันเปิดภายในบ้านเปิดภายในบ้านปะ
เฮ้ยเฮ้ยทำลายอุปกรณ์มาได้ป่าวะเจอบิวป่าวะ
ภายในบ้านมันขึ้นรถมันขึ้นรถ
ไม่รู้พี่เฮียไม่มีไฟฉายอะ เบอร์รี่ผมเต็มตัวเลยอยู่อ่ะพี่ลิฟประตูมาหน้ามัน
ไม่มี เฮ้ยไอ้เหี้ยห้องของมันสุดวัด
จริงเหรอไหนดูหน่อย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 
<laughs> ไอ้เหี้ย
ลองไปนะ โอ้ยเฮีย turret เอ้ากูคุม turret ด้วยเอ้า เอ้าเฮียยิงได้เลยนี่อย่างเงี้ย
เออดิ
เอ้า เอ้าไอ้เฮียหลอนหลอนนี่เอ้าไอ้สัตว์
คุณตัวเด็ดบ้านหลังมันเหรอ
เอา
ใช่
เออ
ชั้นไหนอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เอาบ้านหลักแม่งเลยไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยเตาเตาก็ดีเอาไอ้สัตว์ไม่ต้องไปคุมนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุมจากอะไรบ้านมันให้ไอ้เหี้ย
โอเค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 
ไอ้เหี้ยคนปั่นเลย
ผมคงนะบ้านให้ เฮียอะไรมันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหามันก่อนมันเปิดประตูเปิดประตู
จีเนียสจังวะ
ไอ้กูยิงไม่โดน
เอ้ยแต่มันไม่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 เก็บอ่ะ
โอ้ยพี่ลีมันเอาออกแล้วไอ้
อืม
อย่าเก็บศพผมนะอย่าเก็บ
เหี้ย
เอามันมันตัดได้เหรอ
เออ
ตัดได้ดิพี่มันอยู่ในบ้าน
เบอร์รี่อ่ะโยนไปเลย
ใครวิ่งมาวะอ๋อพี่เล
ไอ้มันปะเนี่ย
พี่เลพี่เลเอาเอาตรงประตูนี้นะ ต้องใช้กี่ลูกอ่ะ ลูกแตกแล้ว
อะทำไมเดี๋ยวนี้มันถึกถึกถึกจังอะถั่วลูกนึงไม่แตกหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ยิง
ลูกเนี้ยเลือดเหลือสามสี่
มันตัดแล้วมันตัดไปแล้วพี่มันตัด
ทางลงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ยเบอร์รี่เต็มเลย
เตียงเตียง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแบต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 
เตียงเตียงเตียงขุดเตียงหน่อยขุดเตียงหน่อย
แบตแบตปืนผมผมผมยิงผม
อุ้ยอุ้ยพันผ้าเต็มเลยพันผ้าไวไวไวจีไวเฮีย
พี่ถอยนะอย่าอย่าเข้ามานะผมจะผมจะพัง บ้องไฟนี่มันเผาเผา
สวยสวยพี่สวย
เก็บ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 
มันออนกันน้อยเนี่ยเลยนี่
มันบ้ามันไม่มีคี
อาหารอาหารอาหาร
ตรงนี้คือเหี้ยอะไรวะระเบิดแม่ง
เออแต่ยังไม่เห็นมันเอาเอเคออกมาสักกระบอกเลยนะ
โอ้ตรงนี้มีอีกไอ้เหี้ยเบอร์รี่อีก
อุ้ยเชี่ยพันผ้าไอ้สัตว์
ไปไปไป
ปืนหรือหน้าไม้ไม่รู้ชุดโคตรกากเลย
พี่ได้เก็บ
ลูกสองพี่
เซมิในกล่องของ เฮ้ยบิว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  โว้ว
อ่าน
เหี้ยพี่ดูบุลลี่ในกล่องดิ กล่องบนขวา อุพาพี่เล กล่องเล็ก
เจ้าดิจิตอลดิจิตอลมันโง่มันโง่มันโง่มันยิงไม่โดน
ผมเต็มตัวนะ มาบ้านเลยเหรอ
จะทำเลยปะล่ะพี่
สเลดมันเนาะ
ก็น่าจะรวยอยู่นะ
ผมไม่รู้อ่ะผมพี่เอาปะล่ะ
มันมีอะไรไอ้เพื่อนนี่ใช่ไหม
ของกันบ้านยังไม่มีเลย
ยังไม่เอาเอเคออกมาเล่นเลยเออ
easy
กูทำแล้ว พอหลังจาก raid บ้านผ้าของไอ้พวกนั้นเสร็จแล้วนะฮะเราก็กลับมาระเบิดรถถังต่อเรายังไม่ตัดสินใจจะ raid บ้านมันเพราะว่า เพราะว่าไม่รู้เพราะว่าอะไรแต่ว่าไม่ raid ครับ
ทั้งเสื้อผ้าเสื้ออะไรนี่ เสื้อของ
วิเชี่ยเอ้ยผม
มีคนมาพี่
สิริวัฒน์มามามาชุบหน่อยได้ไหม
ตรงไหนพี่
คานลงมาฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งทางเข้ารูรูฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมันก่อนผมเห็นแม่งละอุ้ย โลหนึ่งโลหนึ่งอุ้ยเล่นไม่ได้หรอพี่รัก
โดดลงมาได้ไหมอะ
โดนไหม
โอ้โอ้โอ้
เฮี้ยมากนะถ้ามันช้าตอนเนี้ย
มันไม่ชาร์จไม่ชาร์จ
มาแล้วมาแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายสองตายสองตายสอง
ตายหมดตายหมด
โอ้โห
ตายหมดไอ้ไม้ตายหมด
เฮีย
ขอชุดมันหน่อยไหมขอชุดมันหน่อย
แขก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 เลยพี่
ขอชุดมันหน่อยอ้า หน้ามืด
อยู่ไหน อุ้ย มีตัวนึงไอ้เพชร
มีอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ไอ้ที่ทางทางตรงที่กูอยู่เมื่อกี้
กำแพง
มองไม่เห็นนะ
กูมองไม่เห็นมันอะ
แนมวิ่งไปแล้วตรงตรงไอ้นี่เลยตรงไอ้นี่เลย
เฮ้ยไม้ไม่เจ็บเสียงยิงกูด้วย
สองตัวปะ
ตายหนึ่ง
สวย
ไม้ตายไม่ได้ไม่ตายเหรอ
มาตาย
โรยหนึ่ง
สวยสวยล้ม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 ปะ
ตายหมดตายหมดงั้นนะ
ล้มล้มล้มเป็นล้มล้ม
โอ้โห
โอ้โหมีตัวนึงไอ้เหี้ย
โอ้ จะไปช็อตไป
สวยสวย หมดนะ
ไม่รู้ว่าน่าจะหมดอะต้องเก็บของอะรถถังช่างแม่ง
ใครตัวเปล่าวิ่งเก็บของอ่ะ สวยพี่
นายไม่เตะชุดเข้าไปเหรอ
เออต้องใส่วะพี่ ผมว่าจะวิ่งผ่าเข้าไปไม่ไม่น่าไหววะ
ยากยากยาก
ไอ้เหี้ยคิก เก็บของแล้วเข้าบ้านแชมป์เลยด่วน ด่วนเลยมันมาเติมแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเติมทางบ้านแชมป์เรา
ผมเอาไอเคไปเก็บอะไร
เอ็มสอง
มันมันมันจะมาทางบ้านงั้นงั้นผมอยู่รอบนอกให้ผมอยู่ข้างนอก เดี๋ยวได้หลังมัน
โอ้เอเคเต็มตัวกูเลยเหี้ยเอเคแถวนึงอะกลับบ้านก่อนนะ
วอเทเป็น
ศพผมเก็บยังสุริวัฒน์
ไม่ไม่รู้พี่ลองหาหาดูอ๋อโอเคไปของนึงโอเคไปของนึงพี่
ตบไอ้ตรงนี้
และคลิปหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ เพราะว่าผม raid บ้านไปแล้วบ้านใหญ่ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่เผอิญคลิปมันไปกดหยุดอัดตอนไหนก็ไม่รู้ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันก็แก้ไม่ได้ และผมก็ต้องให้ทุกคนดู PVP ปิดท้ายคลิปไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไม่มี raid เดี๋ยวไว้หน้าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ มั่ว
ตายสอง
ยิงมา
ตัวหัวตัวตัวตายหนึ่ง
ติดใครตายนะ
ผมเจอแล้วตัวเสาไฟมันอยู่บนบนบน ไม่ช็อตตาย
ดีมาก เขาเขาที่หนึ่งร้อย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
วิ่งหนี
เขาที่หนึ่งร้อยตัวนะด้านหลังอ่ะ
พี่ดันดันมาโอบกับผมเลยดันมาโอบ
ดันไปอยู่ดัน
ดาว จากดิจิตอลไปสองตัวตายสอง
เอาสอง
เต็มอยู่ซ้ายมือพี่เลยพี่โรสซ้ายสองตัวโดนมาร์คโดนอ้อมเพื่อนเราโดนอ้อมมาร์คติกอ้อมสองตัวน่ะ
ตายหลังตายเก็บเสียงตายหนึ่งกูเดสกูเดส
แต่บ้านอะไรสุดไม่ต้องเก็บไปบ้านนี้หรอก เฮ้ยเฮียเต็มเลยหลังบ้านเต็มเลย
ล็อกล็อกด่วนล็อกด่วนล็อกด่วนล็อกล็อก
ล็อกไปในตัวพี่เฮียพี่ตายแล้ว
เชียแล้ว กูว่าแล้วมันต้องมา
ไม่ต้องต้องถอยแล้วว่าของเยอะจัดทางไหน
ใครลงเนินไปอ่ะหน้าเลยใครลงเนินไปหน้าเลย
บ้านหลัง
พี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมา
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงมี
อุ้ยเยอะผมตาย
มีตัวนึง
หนีไม่ทัน
เรียกไปไปอย่าอย่า
ของเยอะ
เอาลงไปทำไม กูว่าแล้ว
เจซี่มันปิดเสียง
นั่นแหละมันอยู่มันอยู่ใต้นั้นเลย เอายิงหัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่พี่ผมโลผมโล
เฮ้ยผมขอเซตผมขอเซตอย่าเก็บอย่าเก็บขอเซต
เอาไอ้เก็บ
โอ้สุดวัดเยอะมากรอบบ้าน
ช่วย
ตายสองแล้วพี่ตายสองแล้ว
เพื่อนหน่อยโหล โอ้กูเด้งหลุดโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
รีบปั๊มเลยรีบปั๊มรีบปั๊มมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมหลุดนะ
พี่กำลังขึ้นไปช่วย
พี่รีบเก็บเอ็นจุดผมล่าสุดไหม
พี่อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมันติดประตูนะ
ตายตายหนึ่ง ตายตายสอง
เดี๋ยวปะ
มีตัวนึงมีตัวนึง
โอ้
ต้องไปช่วยเบสพี่
มีสองตัวเลยอีกสองตัว
ไอ้นี่กลับมาฆ่าตัวหลังได้ปะล่ะเอเคเก็บเสียงอยู่ตรง เจ ห้า น้ำล็อกหกทางมาประจำบ้าน
ตายหนึ่งพี่ลิฟฟูเดส ตายหนึ่งฟูเดสโอ้โหเฮียมันกำลังวิ่งกลับบ้านเลยสองตัว
ไอ้เป็นของง่ายเลย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งฟูเดส
แจ็คเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
รถไม่จอดเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งฟูเดสฟูเดส
โอ้ยโอ้ยเก็บเสียงยิงกู
ตายหนึ่งตายหนึ่งฟูเดส
โอ้ยโอ้ยคนคนดึงขาผมพี่
ผมตายเฮียผมตายคุย
บ้านบ้านบ้าน
เชี่ย
โอ้ไม่มีใจตอนที่โดน
แตกตาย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 สองหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
รู้เหมือนกัน
แตกแตกแตกหัวตัวหัวตัว
ไหนไหม
พี่เต็ม
ตาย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 มันดาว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 
ผมเก็บศพให้เก็บ
ไอ้เพชรศพแรกเก็บเก็บยังศพแรกอ่ะ
ยังเลยยังยังยัง
ลาฟ้าเก็บแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
และพอหลังจากนั้นฮะวันต่อมาก็ได้มีบ้านเล็กๆมาสร้างอยู่ข้างบ้านเรา ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นไรฮะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าบ้าน RAID ด้วย จนเพื่อนบอกว่าบ้านโดนบ้านโดน หลังจากนั้นผมเข้าเกมมาเลยฮะ ได้การบ้านสักทีโคตรดีใจยูฮู
แบบใช่ป่ะมัน
มีป้อมปืนเหรอ
เออ
มันยิงกำแพงเข้ามาก่อน พร้อมยังไง
กูฆ่ากูฆ่าได้เลยนะตอนนี้
กูว่าฆ่ามันได้นะ
อะไรวะ
easy เลย
เอาเลยปะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงให้มันโผล่กัน
มันเงียบเลย
ไอหนึ่ง
ขอขอบ้างดิรอแป๊บนึงได้ไหมอะ
หลังโลสองตัวเลย
โอเคยัดบ้องเจริญยัดบ้องไฟไม่เนี่ย
ฮะ แม่ย้อนอยู่
ตายเหลือโลหลังโลตัวท้ายเหลือหลังโลตัวท้าย
แป๊บเดียวเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
รูปมีรูปมึงเห็นปะ
คนนึงกลัวบ้องยัดอยู่
เออ
ตายตายหลังตาย
เออ
กูตายกูดาวบ๊อบกูดาว
เหลือรูปเหลือรูป อยู่ไหนอยู่ไหน
กูดาวข้างข้างข้างมึงเนี่ย
เสียงน้ำใครวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
กู เออมันยิงโอ้ไอ้มิน
มันเหมือนว่า
ไม่หลังโลด้วยเพชรหลังโลสองสามตัวเลยตรงนี้ด้วย
จู เออเดี๋ยวเดี๋ยวดิมันยิงอยู่เนี่ย
ไม่กูยิงเมื่อกี้
เอาเอาล็อกเก็ตมาสวนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิเชี่ยนี่ก่อน
เนี่ยขวาดิ
ตรงกำแพงไม้เห็นป่ะ
สองสามศพเลยเอ้ยมันบินฮอหนีบ๊อบยิงดิ
ไหนวะ โยนบ้านเหรอ
มันเอากำแพง นี่นี่นี่มันกำลังบินแล้วเนี่ยบินละ
ข้างล่าง
ไหนวะผม สามนัดสองนัด
เอาตายตายมันตาย
เออเออ เฮ้ยมันเหมือนตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งจังอะ
นี่ยิงไปสองนัด
ตายมันตาย
ยิงไปสามสี่นัดอะ
ตายตายตายมันตาย
เออ
ตายตาย
สวย
ฟูเดส
ไอ้เหี้ยอึดไปเปล่า
อ่อนโง่
แล้วมันสร้างบ้านแค่นั้นด้วยนะออฟ
อะไรอ่ะ
โอ้
ไลน์อ่ะ
มันออฟไลน์เอาเซตเต็มกลับมันบ้าไหมเนี่ย
จู
อู้ เชี่ยมาดูพี่รักมาดู
หนึ่ง
อ่า
ใส่คลิปใส่คลิป
จีจีครับคลิป raid ก็มีแค่นี้นะฮะ ซึ่ง <laughs> เขากะจะมา offline raid แต่ว่าพวกผม on กันอยู่ไง ก็เลย ก็เลยไม่มันอย่างที่คิดผมว่าคิดว่ามันจะนี้มันกว่านี้ ทำไงได้ครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับยี่สิบนาทีแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูจนจบอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆมั่ว